สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจ นิดก็มีคำศัพท์ง่ายๆเกี่ยวกับกินเจมาฝากกันค่ะคำว่ากินเจนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดเป็นภาษาจีน เราจะพูดว่าชื่อใจ ชื่อใจ และถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะบอกคนอื่นว่าฉันกินเจ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า我吃斋我吃斋我ก็คือฉันนะคะชื่อใจก็คือกินเจค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ我吃斋ก็คือฉันกินเจนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。